อ่าครับสำหรับน้องๆ หรือว่าคนที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมครับ อันนี้เขาเอิ้นว่า Angle Valve ครับ Angle Valve เขาก็จะมีตัวหนังสือบอกนะครับ มีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่า สิบเค ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ทิศทางการไหลของน้ำครับ น้ำต้องไหลไปตามทิศทางนี้ครับ เวลาติดตั้งเนาะ สิบเค นี่ก็คือ pressure rating ครับ pressure rating ของเขาจะบอกไว้ ส่วนคำว่า K นี่ครับ เขาจะส่วนมากถ้าเป็น สิบเค ครับ stand standard valve หรือว่าหน้าแป้นมันจะมี K มี พี เอ็น แล้วก็มี เอ็น ซี นะครับ เป็น สาม standard แต่ว่าที่เราเห็นอยู่นี่เป็น standard ของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็น สิบเค ส่วนมากวาล์วเรือครับ ขนาดมันครับ ขนาดของท่อมัน diameter มันนี่ครับก็ห้าสิบมิลครับ ประมาณ สอง นิ้วครับ ก็เป็นวาล์วสองนิ้ว สอง นิ้วแล้วก็ครับ เวลาเบิงวาล์วนี่ครับก็เบิงหลายอย่างครับ เบิงเนี่ย handle แบบวงล้อครับแบบวิวเนาะเบิงหน้าแปลนเบิงความโตรูน็อตนะครับ แล้วเบิงความหนาหน้าแป้นครับ ถ้าสั่งมาคนละ standard นี่หน้าแป้นก็ใส่กันบ่ได้ก็ติดปัญหาอีกครับเอา